ครับผมจอมโหด จ.ภัทรียาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมา สิบห้าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเลยครับ
พัทนู่นเลยนะอยู่ที่
ซ้อมอยู่
บุรีรัมย์เลยใช่ไหม
ไม่ครับอยู่ที่สุรินทร์ครับ
เอาอยู่ที่สุรินทร์อืมมีใครเป็นผู้ซ้อมผู้ซ้อมบ้างไฟต์นี้
มีวันพิชิตเพชรสยามไฟป่า
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับลูกช้างเคยเจอกันยัง
ยังเลยครับ
อ๋ออันนี้เป็นไฟต์แรกที่เจอเขา
ใช่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยขวางหน้าฟันศอกครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
รอดูบนเวทีครับ
อืมก็อย่างเราเปิดโควิดมานี่เราต่อยที่บุรีรัมย์ไปแล้วใช่ไหมวันนั้นเราเจอกับ
ครับผม ปลาทูทองครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะบอลทองมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ตอนนู้น
ต่อยปล่อยปล่อยไปต่อยร้อยยี่สิบครับ
อืมแต่วันนี้มา
ร้อย
ตามพิกัดเลย
ครับตาม
วันนี้ต่อยร้อยสิบเจ็ด
ครับ
เมื่อกี้เห็นสอบแล้วเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ก็พอดีครับ
อืมมาแบบสบายๆเนาะ
ครับสบาย
คือไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
อย่างร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ เต็มที่ครับเต็มร้อยครับ
อืมอาการบาดเจ็บอะไรไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
คือสมบูรณ์เลย
สมบูรณ์ครับ
คือเรียกว่า ร่างกายดีแข็งแรง
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบกว่าไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับผม สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเลย นะครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ